I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music.
ครับสลับขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้น พร้อมกับเทคนิคในการปรับองศานะครับในรถ Ford Raptor คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับมาลงเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp นะครับดูความยืดหยุ่น ดูเทคนิคในการสร้างเจ้าตัว enforcement นะครับดูการยึดเกาะระหว่าง damp กับตัว body รถครับมีการยึดเกาะกันได้ดีมากๆนะครับ นะฮะดูการซับเสียง นิ่งมากๆนะครับ และที่ประเด็นสำคัญนะครับ เรามาดูเทคนิคนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้น ติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเราก็ทำการปรับองศานะครับ เพื่อทำการ ยกระดับเวทีเสียงนะครับ เรามาดูนะครับ ขั้นตอนในการปรับองศาทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์ครับ ตัวนี้มีความสำคัญมากนะครับ ต่อคุณภาพเสียง และนอกจากนั้นนะครับ เรายังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว Extra Link นะครับ ให้เหมาะกับเจ้าตัว Ford Raptor โดยเฉพาะนะครับ ก็ เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เรามาดูในส่วนประตูชุดหน้าก็เช่นกันนะครับ การติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้นนะครับสำหรับรถ Ford นะครับ ประตูส่วนหน้านะครับ มีความสำคัญมากนะครับ ดูขั้นตอนในการ damp นะครับ ดูความยืดหยุ่นของตัวแผ่น damp เห็นไหมครับ มีความยืดหยุ่น นะครับ และนอกจากนั้นนะครับ มีการปรับองศานะครับ เพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงนะครับ เรามาดูมุมองศาครับ นะครับ นี่คือขั้นตอนนะครับ และก็เทคนิคที่ทางทีมงาน OverhronSound ราชพฤกษ์เราได้นำเทคนิคนะครับในการปรับองศาเข้ามาทำการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้นในระบบเครื่องเสียงยนต์นะครับ อย่าลืมนะครับ ทุกองศามีความสำคัญมากนะครับ ต่อคุณภาพเสียง
ครับสลับขั้นตอนนะครับและก็เทคนิคในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับในรถ Ford ตัว Raptor คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราจะสังเกตเห็นเพราะว่าหลังจากที่เราทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ซับเสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับตัวเบาะทุกอย่างเหมือนเดิมไม่มีการดัดแปลงนะครับเบาะนะครับอยู่ตำแหน่งเดิมนะครับ แล้วเรามาดูตำแหน่งนะครับในการติดตั้งเจ้าตัวตู้ซับ นะครับนี่ก็คือโครงสร้างนะครับของเจ้าตัวตู้ SubWoofer ซึ่งเป็นตู้ไฟเบอร์นะครับจะติดตั้งเข้ารูปเลยนะครับเห็นไหม ในส่วนตัว sub นะครับก็จะเป็นของทาง MTX นะครับซึ่งมีไซส์ขนาด 10 นิ้ว ในการที่เรานำเจ้าตัวตู้ไฟเบอร์นะครับมาทำการออกแบบติดตั้งในรถ Ford Raptor คันนี้นะครับเราทำการหาปริมาตรนะครับเพื่อให้ match กับเจ้าตัว sub และที่ประเด็นสำคัญนะครับในการออกแบบติดตั้งเจ้าตัวตู้ SubWoofer นะครับสำหรับรถ 4 ประตูนะครับโดยเฉพาะเจ้าตัว Ford ตัว Raptor นะครับก็คือปัญหาเรื่องของสัญญาณ noise หรือการสั่นกระพือนะครับจะมีผลอย่างมากนะครับ เพราะฉะนั้นทางทีมงาน OverhronSound และทุกท่านครับเราทำการยึดแน่นหนานะครับ แล้วก็ทำการติดตั้งเจ้าตัวแผ่น damp เข้าไปนะครับ เพื่อลดค่าพวก vibration นะครับลดสัญญาณพวก noise นะครับ ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เราก็ทำการประกอบเข้าไปปิดเบาะเข้าไปเห็นไหมครับ ทุกอย่างเหมือนเดิมหมด เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบพลังเบสกันดูนะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ได้เห็นขั้นตอนนะครับและก็เทคนิค ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงนะครับในรถ Ford ตัว Raptor นะฮะก็ได้เห็นเทคนิคในการติดตั้งเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้นนะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิมนะครับติดตั้งแบบไหนให้ได้มิติแล้วที่เสียงที่ชัดเจนได้ Sound Stage บน dashboard และนอกจากนั้นนะครับตำแหน่งในการติดตั้งเจ้าตัว tweeter นะครับติดตั้งในช่องตำแหน่งเดิม นะครับซึ่งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับเรามีการปรับมุมนะเพื่อทำการยกระดับเวทีเสียงวันนี้เพื่อนๆสมาชิกก็ได้เห็นเทคนิคในการติดตั้งของทางทีมงาน OverhronSound และนะครับอย่าลืมนะครับขั้นตอนและเทคนิคในการติดตั้งมีความสำคัญมากนะครับต่อคุณภาพเสียงนะครับและนอกจากนั้นนะครับใน system นะครับเราก็ยังได้ทำการออกแบบติดตั้งเจ้าตัว processor เข้าไปในระบบ เพื่อนำสัญญาณจากเจ้าตัว Power Amp นะครับซึ่งมาเจ้าตัว Ford Raptor นำสัญญาณเข้ามาทำการ mix แล้วก็มาทำการนะครับปรับจูนแก้ไขระบบอะคูสติกภายในรถ Ford Raptor คันนี้นะครับก็เสร็จสิ้นไปที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบมิติและวิธีเสียงกันดูนะครับ ให้สังเกตครับการทำงานของเจ้าตัว SubWoofer นะครับให้เบสที่หนักแน่นนุ่มนวลนะครับได้รูปทรงเบสที่ดีนะครับเดี๋ยวเราไปทำการทดสอบฟังกันดูครับ
From tearing the skin off my bones. Don't you know I lose control when you're not next to me? I'm falling apart right in front of you. Can't you see? I lose control when you're not next to me. Mm-hmm. Yeah, you're breaking my heart, baby. You make a mess of me. Problematic. Problem is, I want your body like a fiend, like a bad habit. Bad habits hard to break when I'm with you. Yeah, I know I could do it on my own, but I want that real full moon black magic, and it takes two.
ครับ หลังจากที่เราได้ทำการทดสอบฟังนะครับ การฟังนะครับมีความไพเราะนะครับ เพลิดเพลินกับรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับ ได้เบสที่หนักแน่นนุ่มนวลนะครับ การทำงานของเจ้าตัวลำโพงแยกชิ้นนะครับ ถ่ายทอดรายละเอียดของชิ้นดนตรีนะครับได้ชัดเจนนะครับ ได้ soundstage ที่บน dashboard ฟังได้หลากหลายสไตล์นะครับ นี่คือขั้นตอนและก็เทคนิคครับ ในการออกแบบติดตั้งระบบเครื่องเสียงในรถ Ford Raptor คันนี้ก็เสร็จสิ้นเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับเพื่อนสมาชิกท่านใดนะครับ ที่ใช้เจ้าตัว Ford ตัว Raptor นะครับ อยากจะได้คุณภาพเสียงที่เป็นระดับ High-end นะครับงบประมาณไม่สูงมากนะครับ ก็เชิญได้ที่ OverhronSound ราชพฤกษ์นะครับ